สาวน้อยตกใจมากรีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที แต่ระหว่างทางยาดากลับได้พบแต่ซุ้มงานวัดที่สยดสยองอีกมากมาย ฮัลโหล ผม Sunday The Computer Head คนเดิม คุณเคยหลงเข้าไปในที่ที่ไม่น่าจะมีอยู่จริงไหม อาจเป็นเพราะความรู้สึกที่อยากจะหลบหนีอะไรบางอย่างในชีวิตประจำวัน ในคืนที่เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงสะอื้น งานวัดงานหนึ่งจะเปิดขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ขอค้นไฟล์แป๊บนะครับ อืม ไปฟังกันกับ งานวัดอนันตกาล อุบัติการสาวน้อยตกน้ำยาดาเด็กสาวกำลังวิ่งฝ่าสายฝนท่าทางกระฟัดกระเฟียดอยู่กับตนเอง ท่ามกลางความเปียกปอน เธอทะเลาะกับแม่เรื่องเดิมๆ ทั้งการถูกควบคุมการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องความประพฤติที่โรงเรียน หรือก้าวก่ายเรื่องการคบผู้ชายของเธอ จนเด็กสาวทนไม่ไหว และตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาอย่างไร้จุดหมาย เธอวิ่งหลบฝนจนหลงเข้ามาในตรอกแคบๆ ที่มีไฟกระพริบสีซีด ประตูไม้เก่าถูกลมพัดเปิดเผยให้เห็นป้ายคำว่างานวัดอนันตกาล เธอเห็นว่าน่าจะเป็นงานเข้าฟรีทั่วไป จึงคิดจะอาศัยเข้าไปหาที่หลบฝน เมื่อเข้ามาแล้วก็พบกับบรรยากาศวังเวงแปลกๆ ไม่เห็นผู้คนผ่านไปผ่านมา แต่มีซุ้มมากมายเรียงรายอยู่ เธอจึงวิ่งเข้าไปที่ซุ้มที่ใกล้ที่สุดเพื่ออาศัยร่มของมัน ป้ายบนซุ้มเป็นภาพโบราณที่ปริ้นมาอย่างง่ายๆ มันเขียนไว้ว่า ซุ้มเมียงูยาดาพอจะรู้จักมันอยู่บ้าง พ่อเธอเคยเล่าให้ฟังว่ามันก็แค่โชว์หลอกเอาตังค์ ทุกอย่างจะถูกปิดบังเอาไว้ ต้องจ่ายตังค์เข้าไปดู แล้วก็จะเจอแต่ของปลอมหลอกลวง เด็กสาวจึงไม่สนใจ กะแค่รอให้ฝนซากว่านี้ก็จะรีบจากไป แต่เมื่อเธอหันไปมองที่ซุ้มให้ดีๆ ก็ปรากฏว่าในซุ้มไม่ได้มีการปิดบังใดๆ พบเห็นแต่หญิงสาวคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ ร่างกายซูบซีด เธอสวมหางปลาปลอมๆไว้ทั้งๆที่บอกว่าเป็นเมียงูแท้ๆ มีถังใส่น้ำรองไว้อยู่ใต้ร่างของเธอ บรรยากาศดูแปลกประหลาด และเมื่อหญิงสาวคนนั้นรู้สึกตัวว่าโดนจ้องอยู่ เธอก็เงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาแดงก่ำ มีเลือดไหลรินออกมามากมาย อ้าปากกว้างส่งเสียงครางอื้ออึง สาวน้อยตกใจมาก รีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที เธอพยายามวิ่งตามหาว่ามีใครคนอื่นในที่นี้นอกจากตัวเธอหรือไม่ แต่ระหว่างทาง ยาดากลับได้พบแต่ซุ้มงานวัดที่สยดสยองอีกมากมาย ทั้งโต๊ะบิงโกแสนเศร้าที่ไม่มีใครมาเล่น รถบัมสาวที่วิ่งไล่ชนไปมาเหมือนคนบ้า หรือกระทั่งดาวที่ไม่มีคนมาสอย ถูกมัดอยู่นานจนจะขาดอากาศตาย เด็กสาวหวาดกลัวมากทำอะไรไม่ถูก หลงทิศทางหาทางออกไม่เจอ จนวิ่งมาชนเข้ากับชายคนหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง ในมือถือลูกโป่งท่าทางเหมือนจะพูดคุยกันได้รู้เรื่อง
ชะช่วยด้วย คุณเห็นไหม มีสัตว์ประหลาดอยู่เต็มที่นี่เลย พาฉันออกไปที
ได้สิ ฉันมาเพื่อช่วยเธอนั่นแหละ แต่หยุดส่งเสียงก่อนได้ไหม เงียบไว้แล้วตามฉันมา
ชายหนุ่มตอบท่าทางตึงเครียดก่อนจะจับมือเธอไว้แล้วพาวิ่งออกมาจากที่นั่นระหว่างทางยาดาก็ยังได้เห็นกับบรรยากาศและสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีที่ดูสยดสยองอีกมากมายก่อนจะมาหยุดอยู่ที่เวทีลิเกที่ไร้คนดูแต่บนเวทีกลับมีการแสดงแปลกประหลาดพร้อมเสียงดนตรีสนุกสนานชายหนุ่มขายลูกโป่งยกนิ้วทำสัญญาณบอกให้เธอเงียบเอาไว้ก่อนพวกเขาแอบอยู่ข้างๆกำแพงชายหนุ่มชี้ให้ยาดาดูที่สิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่งที่ยืนอยู่แถวๆเวทีรูปร่างเหมือนผู้ชายผอมแห้งสูงยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปและมีหัวเป็นโทรโข่ง
หมอนั่นคือโฆษก อย่าให้เขาจับได้เด็ดขาดว่าเรากำลังหนี ถ้าโดนหมอนั่นเจอเข้า มันจะประกาศให้ทุกคนรู้
ชายหนุ่มขายลูกโป่งบอกเธอท่าทางของเขาเคร่งเครียดมากขึ้นไปอีกแต่ระหว่างที่ยาดาพยายามใช้สมาธิฟังอย่างตั้งใจนั้นมือของเธอก็เผลอไปเกาะเกี่ยวโดนเข้ากับลูกโป่งลูกหนึ่งเข้ามันแตกและส่งเสียงดัง ทันใดนั้นโทนเสียงของงานวัดก็เปลี่ยนไปทันทีเครื่องเล่นเริ่มกรีดร้องดนตรีที่เวทีลิเกเปลี่ยนเป็นสยดสยอง ชายหัวโทรโข่งโผล่ชะโงกหน้าเข้ามาใกล้พวกเขา
อ้าวนึกว่าใครอลันนี่เองแล้วสาวน้อยคนนั้นเป็นใครกำลังทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ
จากนั้นสิ่งมีชีวิตต่างๆก็ค่อยๆทยอยเข้ามาหาพวกเขายาดาหวาดกลัวมากคิดว่าตนโดนชายขายลูกโป่งหลอกเขาให้หรือเปล่าจึงรีบวิ่งหนีออกไปอลันชายหนุ่มขายลูกโป่งพยายามจะรั้งเธอไว้แต่ไม่ทันยาดาวิ่งมาจนถึงแถวเต็นท์ขนาดใหญ่ข้างแม่น้ำข้างหน้าปรากฏว่ามีผู้หญิงร่างสูงคนหนึ่งยืนขวางอยู่สวมชุดไทยโบราณหน้าตาแปลกประหลาดท่าทางดูสง่างามแต่กลับมีบรรยากาศน่ากลัวแฝงอยู่
จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ หนูน้อย ไม่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราเหรอจ๊ะ ที่นี่น่ะมีที่สำหรับคนแบบพวกเธอเสมอ
สุภาพสตรีนางนั้นกล่าวกับเธอก่อนจะค่อยๆแปรเปลี่ยนรูปร่างไปมีแท่งประหลาดประหลาดงอกออกมาจากกลางหลังของเธอคล้ายขาของแมงมุมร่างกายใหญ่โตจ้องมองยาดาแล้วแสยะยิ้มเด็กสาวนึกได้แต่แค่ต้องหนีเท่านั้นแต่ร่างกายของหญิงแมงมุมยักษ์กลับไล่ตามเธอมาติดๆก่อนที่ยาดาจะสะดุดเข้ากับหลุมบนพื้นกลิ้งตกลงไปในแม่น้ำเธอพยายามดิ้นรนตะเกียกตะกายอยู่ใต้น้ำในหัวพลันคิดไปถึงอาหารมื้อสุดท้ายที่ได้กินกับแม่ของเธอจริงๆมันอร่อยมากทันใดนั้นร่างยักษ์ใหญ่ของสาวแมงมุมก็ตามลงมาในแม่น้ำหล่อนค่อยๆใช้ขาแต่ละข้างถักทอไปที่ร่างของยาดาก่อนที่สติของเด็กสาวจะค่อยๆดับวูบลงไป ในวันต่อมาอลันชายหนุ่มขายลูกโป่งกำลังยืนมองภาพเบื้องหน้าด้วยความโศกเศร้าเนื้อตัวมีร่องรอยของการถูกทำร้ายเขาพึมพำกับตัวเอง
ครั้งต่อไปถ้ามีคนหลุดมาอีก ฉันจะต้องช่วยให้ได้เลย
ภาพเบื้องหน้าที่เขามองอยู่คือซุ้มยาดาสาวน้อยตกน้ำแต่ทันใดนั้นอลันก็สัมผัสได้ถึงเสียงคนที่เปิดประตูเข้ามาที่งานวัดนี้อีกครั้งหนึ่งเขารีบมองไปตามต้นเสียงมีสาวร่างหนึ่งกำลังเดินเข้ามาชายหนุ่มขายลูกโป่งถอนหายใจแล้วกระชับลูกโป่งในมือเขาพร้อมแล้วที่จะลองอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกันในไฟล์ต่อไป Adios
Jelly, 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 jelly.